ก่อฉาบแน่ช่างหินแน่ช่างฝ้าแน่ช่างไฟแน่ ช่าง หินให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตพี่น้อง อาจจะบ่ได้เห็นหน้างานคักปานใดเพราะว่า ข่อย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะพี่น้องค่ะเบื้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมาปูกระเบื้องต่อ เสาบ่ทันได้แล้วก็เลยสิมาปูกระเบื้อง อันนี้ข่อยกะ เดี๋ยวก็สิเอาปูนลงเอาสีลงค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้ก็จะเทคานค่ะ มื้อนี้เทคานเนาะค่ะเนาะคานสีแดง เดี๋ยวก็สิเอาปูนลงเอาสีลงค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้ก็จะเทคานค่ะ มื้อนี้เทคานเนาะค่ะเนาะคานสีแดง เบื้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมาปูกระเบื้องต่อ เสาบ่ทันได้แล้วก็เลยสิมาปูกระเบื้อง อันนี้ข่อยกะ เก็บพุ่นเด้อ นี่ล่ะ หน้างานข่อยก็ออกมาแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ ก็จะมีหลายช่างเนาะค่ะเนาะ ช่างเป็นแผนกสมหินค่ะ เป็นแผนกสมหินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ข่อยก็เป็นหน้าที่ สมหินให้เพิ่นเพราะว่าลูกน้องบ่มาค่ะ ก็เลยสม ก่อฉาบแน่ช่างหินแน่ช่างฝ้าแน่ช่างไฟแน่ ช่าง
เรื่องปัจจุบัน แต่คนอื่นก็บ่
เป็นแผนกสมหินค่ะ เป็นแผนกสมหินเนาะค่ะเนาะ เก็บคานค่ะพี่น้อง อันที่เห็นเป็นน้ำเป็นน้ำเนี่ยคือแช่ปูนไว้เนาะค่ะเนาะแช่น้ำไว้ใส่ปูนไว้ค่ะ ตักเป็นแดงเนาะค่ะเนาะ กระบะสองกระบะเลย กระบะ สร้างเพื่อกระเทอยู่ข้างพูนนะพี่น้องค่ะ ก่อฉาบแน่ช่างหินแน่ช่างฝ้าแน่ช่างไฟแน่ ช่างกับข้อยก็เตรียมเซาะอันกระบะหิน มาสองกระบะเลยพี่น้อง มาสองกระบะเลยค่ะ นี่กะ มื้อนี้กะทาเทสีแดงเด้อพี่น้องจ๋า เทค่ะ ข้อยก็เตรียมเซาะอันกระบะหิน มาสองกระบะเลยพี่น้อง มาสองกระบะเลยค่ะ หินให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตพี่น้อง อาจจะบ่ได้เห็นหน้างานคักปานใดเพราะว่า ข่อย อันแดงเนาะค่ะเนาะ กระบะสองกระบะเลย กระบะ สร้างเพื่อกระเทอยู่ข้างพูนนะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นพนักงานสมหิน พนักงานสมหินบ่มามื้อนี้ข้อยได้สมเองพี่น้อง
โอ้ย เส้นก่อนสิว่า แต่บ่ดีกับบ่
เบื้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมาปูกระเบื้องต่อ เสาบ่ทันได้แล้วก็เลยสิมาปูกระเบื้อง อันนี้ข่อยกะ เดี๋ยวก็สิเอาปูนลงเอาสีลงค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้ก็จะเทคานค่ะ มื้อนี้เทคานเนาะค่ะเนาะคานสีแดง เก็บคุณเด้อ นี่ล่ะ หน้างานเขาก็ออกมาแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ ก็จะมีหลายสร้างเนาะค่ะเนาะ สร้างให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตพี่น้อง อาจจะบ่ได้เห็นหน้างานคักปานใดเพราะว่า ข่อยเป็นแผนกสมหินค่ะ เป็นแผนกสมหินเนาะค่ะเนาะ
เรื่องก่อนว่า แต่บ่ดีกับบ่
เบื้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมาปูกระเบื้องต่อ เสาบ่ทันได้แล้วก็เลยสิมาปูกระเบื้อง อันนี้ข่อยกะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นพนักงานสมหิน พนักงานสมหินบ่มามื้อนี้ก็เลยได้สมเองพี่น้อง นี่กะ มื้อนี้กะทาเทสีแดงเด้อพี่น้องจ๋า เทค่ะ มื้อนี้เขาก็เป็นหน้าที่ สมหินให้เพิ่นเพราะว่าลูกน้องบ่มาค่ะ ก็เลยสมเป็นแผนกสมหินค่ะ เป็นแผนกสมหินเนาะค่ะเนาะ ทางพุ่นบ่ทันได้เทค่ะ ทางพุ่นบ่ทันได้เทค่ะเอาครึ่งหนึ่งก่อนค่ะเทครึ่งหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเก็บคุณเด้อ นี่ล่ะ หน้างานเขาก็ออกมาแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ ก็จะมีหลายสร้างเนาะค่ะเนาะ สร้าง ทางพุ่นบ่ทันได้เทค่ะ ทางพุ่นบ่ทันได้เทค่ะเอาครึ่งหนึ่งก่อนค่ะเทครึ่งหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็สิเอาปูนลงเอาสีลงค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้ก็จะเทคานค่ะ มื้อนี้เทคานเนาะค่ะเนาะคานสีแดง ข้อยก็เตรียมเซาะอันกระบะหิน มาสองกระบะเลยพี่น้อง มาสองกระบะเลยค่ะ ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตพี่น้อง อาจจะบ่ได้เห็นหน้างานคักปานใดเพราะว่า ข่อย สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นพนักงานสมหิน พนักงานสมหินบ่มามื้อนี้ก็เลยได้สมเองพี่น้อง ก่อฉาบแน่ช่างหินแน่ช่างฝ้าแน่ช่างไฟแน่ ช่างก่อฉาบแน่ช่างหินแน่ช่างฝ้าแน่ช่างไฟแน่ ช่าง หินให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตพี่น้อง อาจจะบ่ได้เห็นหน้างานคักปานใดเพราะว่า ข่อย ทางพุ่นบ่ทันได้เทค่ะ